No more bet.
ไอ้แดงลูกพ่อ โอเคหน้า7วาสนาได้กินกูไหมนะ5 แต้มอ่ะมึงดูกูเอาไอ้เหี้ยกูบอด ยังไงมันก็บอดเว้ย โอเค3 แต้มเป็นไง ทีไม่อยากผมบอกเยอะ
Banker has 2, player has 0, banker win.
ทีมเจ็บคอ เหี้ยแดกกูไป10,000 กว่าบาท มาเหี้ยแม่วันนี้หนูขอโทษนะ
Place your bet, please.
จริงอ่ะ บางทีคนดูมันท้าทายอำนาจมืดหนูไง นี่เขาเรียกว่างูหลามงูหลามจะตัด
No more bet.
ดูนะครับ ดูไม้เนี่ยใครๆก็แทงแดงจำไว้ ไม่อยากพูดเยอะหรอกไอ้เหี้ยบางทีเจ็บคอ6 แต้มได้กินกูไหมน่ะ8มา โอเคไม่ อยากพูดเยอะบางทีอะครับ
Banker has 7, player has 6, banker win.
บางทีแบบ ไอ้เหี้ยกูยิ่งกว่าเฮียอีกนะเนี่ยถ้ากูแทงเนี่ย
Place your bet, please.
บางที ไม่อยากพูดเยอะบางทีเจ็บคอไง แดงมาแดงย้ำครับ เขาบอกว่าแดงไหลเกอร์
No more bet.
เล่นเว็บไหนครับ เนี่ยครับบานาน่า55ครับ ที่ปักไว้ โอเค เปิดมา โอเคมันเจ็บป๊อก โอเค9 หลัง8 หลังจัดไปดิ6มา โอเค บอดเจ็บ แม่กูว่าละ
Banker has 0, player has 7, player win.
ได้ไม้เสียไม้เฮีย อุ้ยนี่ แดงทมินแต่ไม่เป็นไรครับเรายังไม่เข้าเนื้อนะผมเอาทุนมา20,000ผมเอาทุนมา20,000เอาแค่นี้พอ
Place your bet, please. No more bet.
หน้านี้ผมก็พอละ ได้สัก50,000พอละเราจะถอนแล้ว ไม่แทงเป็น13,000ไม่กรีด ไม่แทงเป็น13,000ไม่กรีด ไม่แทงเป็น13,000ไม่กรีดครับ โอ้โหไอ้พวกจั่วให้กู ดิเอ้า
Banker has 5, player has 6, player win.
อะไรอ่ะ โอ้ยเฮีย โอ้
Place your bet, please.
แม่บางทีแม่งเหนื่อยนะเว้ยเฮียแบบ
No more bet.
อะไรวะมันเอ๋อเปล่าวะคนแจกไพ่อ่ะ
Place your bet, please.
กูรู้บางคนก็หมั่นไส้มันเหมือนกันอะ ไอ้เหี้ย เบื่อว่ะไอ้เหี้ย
No more bet.
มาขอสักทีเถอะ มา วันนี้กูขอโทษแม่ละ ถ้าแม่อยากให้หนูได้นะหนูจะพอเลยแม่4 แต้มแม่ โอเคเราก้าวหลังแม่ เคสสวย ยัง ไงอ่ะ
Banker has 3, player has 9, player win.
กูบอกแล้วบางทีกู ไม่อยากพูดเยอะบางทีเจ็บ คอ เฮ้อไงอ่ะ
Place your bet, please.
นี่นะครับผมจะบอกไม้เนี้ย player ย้ำใครเล่นเว็บไหนก็มันเล่นเว็บไหนก็เล่นมาแทงตามผมได้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องย้ายเว็บคุณเล่นเว็บไหนมันได้จริงคุณก็เล่นไปแล้วก็แทงตามมาหาผมเนี่ย 5,000 เนี่ย 10,000 พอ
No more bet.
ได้ไม้นี้อีกไม้เดียวพอมันจะนานเกินไปละ คุณแค่นี้พอ โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ ไงอ่ะ
Banker has 6,
เฮีย
player has 8, player
โดนกูบอกแล้วบางทีไม่อยากพูดเยอะบางทีมันเจ็บคอครับทุกคน <laughs> มึงเชื่อป่ะ
Place your bet, please.
ไอคนที่เปิดไอ เว็บพนันใหญ่ๆแบบนอกประเทศอะเวลากูจะไปแทงต่างประเทศนะอันนี้กูไม่ได้โมนะโมขอให้กูตายเลยเขาบอกว่าไอมารีจะแทงเหรอเฮ้ยไม่ให้มันแทงนะไม่ให้มันแทง
Place your bet, please.
เขาถามว่าทำไมไม่ให้มันแทง ไอ้ที่นี่แม่งแทงทีไรก็โดน ไม่ใช่โดนกินนะแบบว่ากูได้นะ เอาง่ายๆเจ้ามือใหญ่ยังผวา กูกดไหนเป็นโดนอะ จำไว้ยิ่งกว่าเกาจิ้น
No more bet.
ไอ้มันต้องมีเพลงฟังนี่หว่าเฮ้ยลืมไป มันจะเงียบเกินไปละ เนี่ย5 แต้มมันยังได้กินอ่ะ โอ้โห
Banker has 8,
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมือแม่ง
player has 5. Banker win.
จะกดไปแดงเสือกไปกดน้ำเงินไอ้เหี้ย เป็นที่มือว่ะไอ้เหี้ย มันต้องมีเพลงว่ะทุกคน
Place your bet, please. Place your bet, please.
เฮ้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยขอย้ำแดง เป็นอย่างงี้ขอย้ำแดง มา อีสัตว์
No more bet.
ไม้สุดท้าย ได้สาวเสียพอ แม่สาวดูตึมไหมอ่ะ ไม่แทงเป็นหมื่นสาวไม่กรีดจำไว้ไม่แทงเป็นหมื่นสาวไม่กรีดไม่แทงเป็นหมื่นสาวไม่กรีดกง
Has 5. Player has 0.
แม่งมันไหวเฮียนะแม่งมันเนาะ เวลาเราแทงเพนน่ะ
Banker win.
มาไม้เดียวไอรีจะ ทำสถิติโลกละ
Place your bet, please.
ว่าจะไปแทงที่ลอนดอนอาร์เจริสอยู่
No more bet.
ไปเสียมังกรแม่งนี้ก่อนไหวเฮีย
Place your bet, please.
เดี๋ยวก่อน รอบนี้พี่ขอไปแดงแล้วกัน แดง 5,000 เพราะว่าดราก้อนน่ะมันจะมาจิกเสีย
No more.
นะครับผม มังกรน่ะมันต้องใหญ่อยู่แล้วโอเคโอ้โหเจ็ดแม่มาทีเดียว โดนพอดีกว่าไปดีกว่า
Dragon has 3. Tiger has 7.
ไปบาร์ดีกว่าวะมันไม่ใช่ทางของเรา
Tiger win.
Place your bet, please.
ไม่แทงเป็นหมื่นสาวไม่กรีดจำไว้ไม่แทงเป็นหมื่นสาวไม่กรีด ไอ้เหี้ยแม่งเอากูไปละมา ขอเถอะ 14,000 ไปเลย
No more bet.
ไม่แทงเป็นหมื่นสาวไม่กรีดขอแค่50,000กูจะออกแล้วเร็วๆเดี๋ยวแม่กูเข้ามาดูไลฟ์สดกูเหลือ7โอเคป๊อก9สวยเฮ้อ ทีไม่ อยากพูดเยอะหรอก
Banker has 5. Player has 9.
บางที ตามหาไพ่อะ
Player win.